ทางกองทัพได้รับโทรเลขจากจังหวัดต่างๆตั้งแต่เวลา 2 นาฬิกาว่าเรือรบญี่ปุ่นได้ยกทหารขึ้นบกที่จังหวัดสงขลา ปัตตานี ประจวบคีรีขันธ์ นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี ชุมพร และบางปู ส่วนทางบกได้เข้าทางจังหวัดพิบูลสงคราม ทุกแห่งดังกล่าวได้มีการปะทะสู้รบกันอย่างรุนแรง สมเกียรติของทหารและตำรวจไทย จนรัฐบาลไทยได้สั่งให้ทหารและตำรวจทุกหน่วยหยุดการยิงปะทะชั่วคราว เมื่อเวลา 12 นาฬิกาโดยประมาณ จึงพบว่ามียุวชนทหารสูญหายไปทั้งสิ้นรวม 12 นาย ต่อไปนี้เป็นรายนามยุวชนทหาร 12 นายที่ได้หายตัวไปในสนามรบหลังปะทะกับกองกำลังทหารญี่ปุ่น ซึ่งณขณะนี้ยังไม่ทราบว่าเป็นหรือตาย ทั้งนี้ยังได้รับรายงานว่าหลังลาดตระเวนตรวจดูความเสียหายในพื้นที่รบ ทหารของเราได้พบกับสิ่งมีชีวิตประหลาด รูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่ฆ่าไม่ตาย เพื่อความปลอดภัย จึงขอออกมาตรการพึงปฏิบัติตามดังนี้ ห้ามมิให้ออกลาดตระเวนเพียงลำพัง จงพกพาอาวุธปืน หรืออาวุธมีประกายไฟ หากพบสิ่งผิดปกติ อนุญาตให้ยิงได้ ไม่มีความผิด อยู่ให้ห่างจากบุคคลลักษณะต่อไปนี้ มีบาดแผลเหวอะหวะคล้ายซากศพเดินได้ มีนัยน์ตาผิดมนุษย์ มุ่งกินสัตว์และคนเป็นอาหาร ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง คุ้มครองให้ทุกท่านปลอดภัย